สวัสดีค่ะส้มโอเพชรยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่กับน้อง Toyota Vios นะคะ เข้าใหม่เลยนะคะ สวยมากเลย ตัวรถคันนี้ลงแม็กเรียบร้อยนะคะ รถนะคะ ตอนนี้เข้าใหม่สต็อกแน่นๆนะคะ Toyota นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อส้มโอเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง สอง หก หนึ่ง นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลย หรือว่าลูกค้านะคะจะเข้ามาดูรถนะคะ เพชรยนต์จะตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาไม่ถูกนะคะ แอดไลน์ส้มโอเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มโอแล้วแชร์ location ให้ แล้วก็ในส่วนของตัวรถ Toyota Vios คันนี้นะคะ จะเป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุด ห้า เจ นะคะ ปี สองพันสิบหก สวยๆกันไปเลย ราคาดีด้วยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัวน้อง Toyota Vios คันนี้ ตัวรถจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีสวยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์นะคะ มีตัวโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะจองรถนะคะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นในส่วนของการจองนะคะ ตามเงื่อนไขบริษัทกำหนดนะคะ ลูกค้านะคะต้องเครดิตนะคะ ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้านะคะ ทราบผลอนุมัติภายใน สาม วันนะคะ ก็คือสามารถจองในโปรโมชั่นราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทกันได้เลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเงื่อนไขอื่นๆนะคะ จะมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นค่ะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าสามารถผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ เจ็ด ปีนะคะ แล้วก็ตัวรถเข้าใหม่นะคะ สภาพสวยๆคันนี้นะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์แค่ หกหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเอง ถ้าลูกค้าผ่อนนะคะ ก็จะตกประมาณงวดละ หกพัน นิดๆค่ะ ไม่เกิน เจ็ดพัน นะคะ รายได้ประมาณ หมื่นสี่พัน นะคะ หมื่นสาม หมื่นสี่พัน ออกรถคันนี้ได้เลยนะคะ สบายๆค่ะ จบทุกคันรันทุกเคสอย่างแน่นอนนะคะ อย่างตัวรถนะคะ ขอบไฟตัวนี้จะเป็นหลอดไส้นะคะ หลอดไฟ multi reflector นะคะ ตัวขอบไฟนะคะ อาจจะมีรอยเหลืองนะคะ ทางเราทำการขัดให้เรียบร้อยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ดีไซน์ของ Toyota Vios ก็จะเป็นดีไซน์สวยๆนะคะ แต่งโครเมียมนะคะ ตัวโครเมียมตัวโลโก้ก็ยังเงานะคะ ตัวกรอบไฟนะคะ ขัดให้ใสๆเลยนะคะ รถไม่มีร่องรอยเลย ตัวนี้ใส่ตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าสีดำตัดกับสีตัวรถ ตัวรถนะคะ สีน้ำตาลเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวล้อนะคะ ล้อแม็กนะคะ สีทองนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตแต่งด้วยนะคะ ตัวรถนะคะ แต่งมาค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวยางปีนะคะ สิบแปด กันไปเลยนะคะ ดอกยางนะคะ ยังแน่นๆนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ เดี๋ยวเราดูภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ตัวรถนะคะ ติดฟิล์มกันรอยให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ตรงประตูทั้งสี่ด้านก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ตัวกุญแจสตาร์ทนะคะ จะเป็นตัวคีย์นะคะ แล้วก็เครื่องเล่นนะคะ ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม ตัวระบบแอร์นะคะ ภายในนะคะ จะเป็นภายในสีดำค่ะ คอนโซลหน้า แล้วก็ตัวเบาะสีดำจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัดลวดลายนะคะ ตัวนี้ลวดลายก็จะออกเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ ค่อนข้างสวยมากๆเลย อย่างตัว Vios นะคะก็จะเป็นตัวเก๋งขนาดกลางนะคะ ไม่ถึงกับเล็กมากนะคะ ก็ด้านหลังนะคะที่นั่งนะคะ ผู้โดยสารก็นั่งได้สบายนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดมองหารถผ่อนสบายๆนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย ตัวรถสภาพเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังต่อกันเลยนะคะ ตัวท่อนะคะเป็นท่อแต่งมาเรียบร้อยนะคะ ตัวไฟนะคะ ตัวไฟหลอดไส้ ตาโลโก้ยังอยู่ครบนะคะ ตัวป้ายทะเบียนนะคะ สมุทรสงครามตรงนี้ทางเพชรยนต์เรานะคะ จะทำการโอนนะคะ เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจะไม่ได้เป็นป้ายทะเบียนต่างจังหวัดอย่างแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวการผ่อนนะคะ ลูกค้าก็สามารถนะคะจัดไฟแนนซ์นะคะที่ผ่านตามเงื่อนไข แล้วก็นะคะ ถ้าในกรณีนะคะ ลูกค้าติดเครดิตติดบูโรติดแบ็คลิสต์นะคะ ออกรถง่ายนะคะ แต่ว่าขอสองข้อค่ะ ลูกค้าก็คือมีงบดาวน์นะคะ แล้วก็มีคนค้ำเจ้าบ้านหนึ่งคนนะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าในกรณีลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ สภาพใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะ รับประกันค่ะ รถนะคะไม่มีตัดต่อตัดแต่งเครื่องเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ทางเพชรยนต์เรานะคะ เป็นรถคัดเกรดคุณภาพนะคะ แล้วก็ไม่ได้ขายรถตามสภาพด้วยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ รับประกันเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ เข้าศูนย์เช็คประวัติเช็คได้ตลอดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ ไมล์หกหมื่นนะคะ ย้ำอีกครั้งไมล์หกหมื่นหนึ่งพันเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากเป็นเจ้าของจัดจองก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย ในส่วนของตัวคานหน้านะคะ ก็คานหน้าเดิมๆค่ะ รับประกันไม่มีชนหน้าเข้ามาอย่างแน่นอน เม็ดอาร์คนะคะเดิมๆเรียงกลมสวยนะคะ ตัวน็อตฝากระโปรงนะคะน็อตเดิมๆเลย ตัวเม็ดอาร์คนะคะรอบฝากระโปรงนะคะ ตัวฝากระโปรงก็ยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ ยังมีตาโลโก้ของ Toyota อยู่นะคะ แล้วก็ยังมีตามอกโรงงานตัวนี้ได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแบตนะคะ อันนี้จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ ลูกค้า ในกรณีนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็ทำการเช็คให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ฝากระโปรงด้านหลังกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในด้านหลังกันนะคะ ตัวรถนะคะจะมีแผ่นรองนะคะให้หนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ได้ใส่ในส่วนของตัวล้อสำรองมาให้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทางเพชรยนต์เรานะคะ จะทำการใส่ในส่วนของตัวล้อสำรองให้นะคะ ตัวน็อตฝากระโปรงก็ยังเป็นน็อตเดิมๆนะคะ รับประกันเลยเกี่ยวกับตัวรถชนหน้าชนหลังนะคะ จมน้ำพลิกคว่ำไม่มีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ รถคัดเกรดคุณภาพนะคะ ต้องคิดถึงเพชรยนต์เลย แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ออกรถมือสองก็สามารถติดต่อส้มโอกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่างตอนนี้นะคะรถนะคะเข้าใหม่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะคะ ซึ่งเราฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตนะคะ ตัวรถเข้าใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะทำการตัวรีวิว Toyota Yaris นะคะ เข้าใหม่สวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นรถคันข้างๆนะคะ เดี๋ยวเรารับชมกันในส่วนของตัวคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ